บอกวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ บัญชีของฉันนะครับ เข้ามาที่บัญชีของฉันแล้วก็ใส่ รหัส สมาชิกของตัวเองเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้เวลาสั่งซื้อสินค้าให้ทุกคนเข้ามาที่การอัปเกรดนะครับ เลือกสินค้านะครับ ที่เราต้องการ สมมติว่าเราต้องการ แพ็กเกจ สามพันแปดร้อย แล้วก็จิ้ม ที่สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ พอเจอหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนมาที่เลือกโซนหรือวิธีการจัดส่ง เลือกวิธีขนส่งเคอรี่นะครับ ชำระเงิน เป็น คิว อาร์ Cash นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในกรณีที่อยู่ถ้าเราใช้ข้อมูลสมาชิก นะ เราก็เลือกข้อมูลสมาชิกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการส่งที่อยู่ใหม่ ให้ทุกคนมาที่ ใช้ข้อมูลใน ฟอร์มนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตรงนี้ พอกรอกเสร็จปั๊บนะครับ เราก็สามารถยืนยันสั่งซื้อสินค้าได้ สมมติว่าผมจะเลือกข้อมูล สมาชิกนะครับ ให้ส่งไปตามที่ ผมกรอกไว้เลยนะ ก็กด ยืนยันครับ พอกดยืนยันเสร็จปั๊บนะครับ คิว อาร์ Code ก็จะแสดงแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนแคปหน้าจอแบบนี้นะครับ แคปหน้าจอแบบนี้ แล้วเราสามารถที่จะจิ้ม เข้าไปที่แอปธนาคารได้เลยนะครับ สมมติว่าเราใช้แอปธนาคารกสิกรไทยก็จิ้มเลยครับ จิ้มแบบนี้ครับ แล้วก็กดเปิดแบบนี้ครับ ระบบก็จะลิงก์เข้ามาที่ ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็มาที่สแกน สแกนจ่ายแบบนี้นะครับ เราก็มาเลือก รูปภาพ แล้วก็ไปเลือกนะครับ คิว อาร์ Code ที่เราแคปหน้าจอไว้ ขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วกดถัดต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ระบบเขาจะให้เรา ชำระเงินตามจำนวน เราก็กด ต่อไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็คือวิธีการสั่งซื้อสินค้า ระบบมณีแดงนะครับ ฝากไว้นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจก็ สามารถสอบถามผู้แนะนำหรือ ดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ